กลางวันณเกาะร้าง ลุงสมปองกำลังหั่นปลาย่างใส่จานใบตองเตรียมกินมื้อเที่ยง ทันใดนั้นแสงสีขาวสว่างวาบร่างของชายหญิงในชุดอนาคตวาบลงมาตรงหน้าท่าทางเหนื่อยล้าแต่เร่งรีบ ท่านคือมนุษย์โซนกลางศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่หรือไม่ ลุงสะดุ้งนิดหน่อยวางปลาลง ก็ถ้าหมายถึงคนแก่ติดเกาะก็น่าจะใช่แหละมั้ง ชายชุดเงินก้มศีรษะแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เรามาจากปี สองพันหกร้อยสิบเอ็ด กำลังเผชิญโรคกลายพันธุ์ที่ไม่มีวัคซีน ยีนในเลือดของท่านมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ ข้าขออนุญาตเก็บตัวอย่างจากเลือดของท่าน เพื่อนำไปสร้างยารักษาเผ่าพันธุ์มนุษย์ ลุงเงียบไปครู่ก่อนยื่นแขนให้แบบไม่คิดมาก เอาเลยลุงยอมแลกเลือดกับอนาคตได้อยู่ ขออย่างเดียวอย่าทำเข็มใหญ่เกินนัก ทีมจากอนาคตเก็บเลือดเพียงเล็กน้อย ระบบเครื่องสแกนแสดงผลเข้ากันได้สมบูรณ์ หญิงสาวยิ้มด้วยความดีใจ ขอบคุณจากใจเลือดของท่านจะช่วยรักษาผู้คนทั้งระบบสุริยะได้ ทั้งสองโค้งให้ลุงก่อนวาบหายไปท่ามกลางแสงขาว ลุงมองตามแล้วนั่งกินปลาต่ออย่างไม่ตื่นเต้น ใครจะไปรู้ อยู่เกาะเฉยๆก็ได้ช่วยโลกเฉยเลยเนาะ